แล้ว ต้องมาให้ได้นะคะ ใครที่มาเที่ยวลำพูน จะต้องมาเที่ยววัดสี่ครูบา พระธาตุสี่ครูบา เป็นที่เก็บอัฐิของพระครูบาทั้งสี่ แต่จะไม่บอกนะคะว่าครูบาทั้งสี่มีท่านใดบ้าง รอให้พวกท่านมาพิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง
ขนาดเล็กจะมี 3 ห้องเล็กด้านในครับรองรับคนได้ประมาณ 10-30 คนครับ ขนาดกลางตัวนี้ครับรองรับคนได้ประมาณ 150 คนนะครับหากลูกค้าสนใจจากงานเลี้ยงงานแต่งหรืองานสัมมนาต่างๆ สามารถติดต่อฝ่ายขายที่อาคารสำนักงานทางด้านหน้าได้เลยครับ ขวามือครับวงเวียนไม้ดัดรูปช้างตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ทางเข้าทางออกการชมสวนครับ ถัดมาครับด้านหน้าซ้ายมือคือสระว่ายน้ำจากเรือครับมีค่าบริการผู้ใหญ่ท่านละ 139 บาทเด็ก 75 บาทครับสำหรับลูกค้าที่พักที่รีสอร์ทของเราสามารถมาว่ายได้ฟรีเลยนะครับ แนะนำให้ลูกค้าเตรียมชุดว่ายน้ำและผ้าเช็ดตัวมาด้วยครับสครับในสวนหินจะมีประวัติที่มาของหินและหินลักษณะต่างๆนะครับ ฝั่งทางด้านขวามือประดับด้วยไม้ดัดรูปพญานาคปลาโลมาคิงคอง และงูยักษ์อนาคอนดาอยู่ทางด้านในครับ จุดชมวิวจุดแรกอยู่ด้านหน้าซ้ายมือคือบ้านต้นไม้นะครับ ส่วนทางด้านจำลองไม้ประเภทเฟิร์นและสวนดอกกล้วยไม้ด้วยครับ ลูกค้าพักเฟสนี้สามารถเดินเข้าออกจากประตูหลังตรงนี้ได้เลยครับ รีสอร์ทของเราจะมีทั้งหมด 6 เฟสครับมีจำนวนห้องพักทั้งสิ้น 246 ห้องนะครับ ราคาห้อง standard เริ่มต้นที่ 1,900 บาทสำหรับ 2 ท่านพร้อมอาหารเช้าครับ แต่อาจจะมีช่วงโปรโมชั่นหรือส่วนลดต่างๆ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทางล็อบบี้ได้เลยนะครับ ถัดมาซ้ายมือคือโซนสนามเด็กเล่นโซนแรกของเราชื่อลานมะฮอกกานีครับ ลูกค้าสามารถนำเอาเสื่ออาหารมานั่งปูรับประทานทำกิจกรรมต่างๆ กับครอบครัวได้เลยครับ และเราก็มีเครื่องเล่นสไลเดอร์ชุดใหม่ครับเหมาะสำหรับเด็กอายุ 6 ถึง 12 ปีครับ ครับซ้ายมือตรงนี้คือสวนปาล์มในร่มครับไม้ที่ใช้จัดแสดงจะเป็นปาล์มประเภทหมากเขียวหมากเหลืองหมากแดงหมากส้มหมากชมพูและปาล์มขากระเหยี่ยงเป็นต้นครับ ควายน้องม้าแคระและน้องอูฐครับ น้องควายบางตัวได้รับการไถ่ชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์ด้วยนะครับ ส่วนม้าของเราก็จะมีชื่อทุกตัวเลยครับปุ๊กปิ๊กโดโดดูดีปุ๊กกับปิ๊กครับปุ๊กกับปิ๊กคือม้าโพนี่ครับสองตัวเล็กที่อยู่ในกรงทางด้านขวามือนะครับ ส่วนน้องอูฐมีชื่อว่าทุบีชมเป็นอูฐโหนกเดียวครับ ตรงนี้คือจุดให้อาหารสัตว์จุดที่หนึ่งลูกค้าสามารถให้ผักสดได้เลยนะครับ ผักสดกับอาหารปลาเรามีจำหน่ายอยู่ตรงด้านหน้าจุดจำหน่ายตั๋วครับลูกค้าสามารถไปเลือกซื้อกันได้นะครับนี่จะเป็นโซนของภาคใต้ครับขวามือครับคือกรงของนกแก้วนกแขกเต้านกกระตั้วสายพันธุ์ต่างๆนะครับนกบางตัวพูดได้ครับลูกค้าสามารถลองไปพูดคุยทักทายกับนกกันดูได้ครับ อาคารทางด้านซ้ายมือที่ลูกค้ามือเป็นกรงของนกยูงอินเดียกับไก่ป่าครับในส่วนทางด้านหน้าซ้ายมือและขวามือคือโซนสนามเด็กเล่นโซนที่2ครับตรงนี้จะมีสนามบาสเกตบอลสนามฟุตซอลบ้านเห็ดบ้านขนมปังบ้านต้นไม้ครับซ้ายมือก็จะมีกระบะทรายชิงช้าครับสไลเดอร์นะครับม้ากระโดดม้าหมุนครับตรงนี้จะเหมาะทำกิจกรรมสำหรับเด็กอายุ 3-5 ปีครับ มีลูกค้า ทางด้านขวามือครับเป็นกรงของไก่แจ้ครับมีเป็ดอีเหลียงไก่ฟ้าหลังขาวและหลังเทาด้วยครับเป็ดอีเหลียงจะเป็นเป็ดสายพันธุ์ไข่นะครับก็จะไข่วันละฟองตัวละฟองไข่ทุกวันเลยครับ ครับฝั่งทางด้านซ้ายมือคือโซนสวนสมุนไพร ครับตอนนี้เรากำลังเข้าสู่โซนสวนปาล์มกันครับทั้งทางด้านหน้าซ้ายมือและขวามือทั้งหมดเลยครับหากลูกค้าเดินสำรวจเข้าไปด้านในสวนปาล์มก็จะเจอกับไม้ประดับเป็นไม้ดัดรูปสัตว์ต่างๆ12 ปีนักสัตว์ครับจะมีด้านละ6ตัวนะครับทางซ้าย6ตัวทางขวาอีก6ตัวครับ ต้นปาล์มของเรามีหลากหลายสายพันธุ์นะครับมาจากหลากหลายประเทศเลยครับเป็นต้นปาล์มนำเข้าครับลูกค้าสามารถเข้าไปศึกษาดูด้านในได้นะครับปกติแล้วลูกค้าจะสามารถขึ้นรถได้ทุกจุดเลยครับแต่รถรางจะไม่ได้จอดรอลูกค้านะครับหากลูกค้าต้องการขึ้นรถรอบต่อไปสามารถรอตามตารางเวลาด้านข้างตัวรถได้เลยครับรถจะเข้ามาทุกๆ45 นาทีครับแต่เนื่องจากรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วครับจะไม่มีรถรางเข้ามาแล้วนะครับ ต้องการออกจากสวนสามารถโทรเข้ามาครับเบอร์โทรจะอยู่ในใบเสร็จที่ซื้อตั๋วนะครับอันที่2จะอยู่ในกุญแจห้องครับแล้วก็แบบที่3จะอยู่ในแผนที่นะครับลูกค้าสามารถโทรมาแจ้งจุดกับจำนวนคนนะครับเราจะเข้ามารับครับ ครับด้านหน้าซ้ายมือครับเป็นทางไปบ้านจำลองบ้านเล็กในป่าใหญ่เป็นจุดถ่ายรูปครับหากลูกค้าเดินตรงไปด้านหน้าข้างในจะมีบ้านกระต่ายกับกรงดาวหรือกรงทองอยู่ตรงนั้นด้วยครับเป็นจุดให้อาหารสัตว์จุดที่3จุดสุดท้ายครับจุดนั้นสามารถให้ผักสดได้เลยนะครับ ทางไปทางด้านขวามือตรงนี้นะครับเป็นทางไปจุดชมวิวสะพานริมน้ำและชิงช้าไม้ครับหากลูกค้าเดินเรียบไปทางตลิ่งด้านขวามือครับจะเจอกับกระทงพีระมิดสีฟ้านะครับข้างล่างคือจุดถ่ายรูปสวนกระบองเพชรและสะพานข้ามน้ำครับไม้เลื้อยที่เราใช้ประดับบนสะพานเรียกว่าพวงโกเมนครับมีลักษณะคล้ายดอกทองกวาวแต่เป็นสร้อยระย้ามีสีส้มนะครับออกดอกประมาณปีละ 1-2 ครั้งครับประมาณช่วงฤดูหนาวกับปลายฤดูขออภัยครับช่วงฤดูฝนกับปลายฤดูหนาวครับ ครับและขวามือตรงนี้คือประติมากรรมไม้ดัดรูปแม่อุ้มลูกมีชื่อว่าโอบอุ้มนะครับ ถ่ายรูปกับสวนดอกไม้ผมแนะนำจุดนี้เลยนะครับ ที่มาของชื่อบ้านน้องส้มโอก็มาจากต้นส้มโอทางด้านขวามือต้นนี้ครับ ซึ่งมีลักษณะผลพิเศษครับคล้ายกับรูปมือหรืออุ้งมือคนนะครับ ไม่สามารถรับประทานต้นซิลเวอร์โอ๊คทางด้านขวามือนะครับและจะมีไม้ดัดรูปไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ 3 ตัวทางด้านหน้าเลยครับสวนโปรงจะหมายถึงต้นโปรงญี่ปุ่นครับต้นที่มีใบแหลมๆทางด้านขวามือตรงนี้ใช่หมดเลยครับ ส่วนต้นที่สูงๆหน่อยมีชื่อว่าหัวโตหรือว่าแส้หางม้านั่นเองครับ ครับทางไปทางด้านขวามือลูกค้าสามารถเดินข้ามสะพานลัดไปที่จุดชมวิวพีระมิดได้เลยนะครับ ไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายอยู่ทางด้านขวามือครับ ตัวนี้มีฟันแหลมคมกินเนื้อสัตว์เป็นอาหารชื่ออีกัวโนดอนครับ ตอนนี้เราวนกลับมาถึงวงเวียนสี่จุดครับ ครับสำหรับค่าบริการรถกอล์ฟเช่าครับราคา 350 บาทนั่งได้ 5 ท่านในเวลา 1 ชั่วโมงครึ่งครับ เราจะมีคนขับให้ด้วยครับลูกค้าสามารถแจ้งคนขับของเราได้เลยนะครับ ว่าต้องการไปจุดไหนหรือว่าให้จอดรอตรงไหนครับ คนขับจะอยู่กับลูกค้า 1 ชั่วโมงครึ่งครับแต่แนะนำให้ลูกค้าโทรจองก่อนล่วงหน้านะครับ เพราะว่าอาจจะมีคิวที่ต้องรอนานได้ครับ ครับถัดมาครับอาคารทางด้านซ้ายมือหลังนี้คือหอคำทวีครับเป็นห้องประชุมห้องสัมมนาขนาดใหญ่ของเราเลยครับ อาคารนี้รองรับคนได้ประมาณ 300-400 คนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วลูกค้ามักจะมาจัดงานเลี้ยงหรืองานแต่งงานที่นี่อยู่บ่อยๆครับถัดจากหอคำทวีซ้ายมือก็จะมีบ้านไทยโบราณ3หลังครับ
ตัวอะไร
ครับมีชื่อว่าเฮือนพ่ออุ้นแม่อุ้นเฮือนกาแลและเฮือนไทยลือนะครับ แต่ละหลังจะมีอายุมากกว่า 100 ปีลูกค้าสามารถขึ้นไปเยี่ยมชมได้ครับ ข้างในก็จะมีข้าวของเครื่องใช้ในสมัยนั้นอยู่ครับ เป็นบ้านที่ยกมาจากจังหวัดลำพูนทั้งหลังเลยครับ และนำมาประกอบรวมกันที่นี่นะครับ ถัดมาครับทางด้านซ้ายมือตรงนี้ครับ ลานจอดรถตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับปล่อยบอลลูนด้วยเช่นกันนะครับ บอลลูนจะถูกปล่อยตามที่ลูกค้าจองขึ้นครับประมาณตี 5ถึง6โมงเช้าครับ ครับและจุดสุดท้ายอยู่ทางด้านขวามือครับป้ายทางเข้าชมสวน Horizon Village สวนทวีชนครับโซนนี้ประดับด้วยรูปปั้นช้าง5เชือกครับมีไม้ดัดรูปยีราฟและพญานาคด้วยครับ ตรงนี้ถือเป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินที่สำคัญอีกจุดหนึ่งเลยนะครับครับและผมก็ขอจบการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆภาย